มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับผม นะครับ อำเภอแดว ดาวนะครับอ่าเดว <laughs> นี่ครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ที่ทำคลิปสายหน่อยนะครับ เพราะว่า ค่าซ่อมรถครับพี่น้องนะครับ ว่าจะรีวิวรถกับอ่ามัน รถบ่ได้ล่างครับพี่น้อง <laughs> ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่เพราะมันกี่ตมมารถมีแต่กี่ตมเลย นะครับผมเดี๋ยวคอยดูครับ ก็ซ่อมก็มีเอ่อ เปลี่ยน เปลี่ยนไดชาร์จใหม่นะครับท่านผู้ชมหายแล้วอ่าจากไฟหม้อแบตโชว์นะครับ ไม่มี นะครับ หายแล้ว แล้วก็ หัวเก๋งนะครับ เสียงเอียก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 มาเมื่อคืนนี้นะครับเบิดแล้วนะครับหาย อ่า ค่อยๆเฮ็ดไปครับผมเพราะว่าเขาก็ตอนนี้บอกครับบอกนี่บอกเอียกเอียกเอียกเลยเพราะว่ายังไงดี ลืมเอาโซ่แหนกน้ำเพิ่นขีด นะครับ เดี๋ยวไปพ่อไอ้ข้าเจ้ากัน จังสี่ขอข้าเจ้าขีดจากหน่อยนะครับ ท่านก็เอาน้ำมันเครื่องหยอดก็ได้เนาะท่านผู้ชมว่าบ่ จะไปไหนนะครับถามว่าจะไปไหนนะครับ เอ่อ จะไป เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะครับเดี๋ยวยังเบิ้ง <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังเบิ้งว่าจะไปไหนนะครับ แต่ท่านผู้ชมดูก็น่าจะรู้นะครับเพลงจังพ่อบอกนะครับ เออ มันมันมีแนวนั่นอยู่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเขาอย่างยิ่งถือตัวนะเออ เพราะว่า รู้สึกว่าตัวเองจะไปขัดขาขัดแข้งใครเขาเข้าแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมไหมเออ เจ้าครับบ่ได้เป็นยังดอกครับบ่บ่มียังหลายดอกครับ เขาต้อง เซฟเจ้าของไว้อย่างน้อย นะครับผม เพราะว่า อ่านั่นเนาะนี่ครับภายในภายในนะครับภายในเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภายใน นี่ครับมีมูลี่พร้อมนะครับท่านผู้ชม มีมูลี่ แต่ว่าฝาปิดตัวนี้บ่มี ฝาปิดเลยเอามูลี่ปิดแทนนี่ ฝาปิดไม่มี เดี๋ยวผมจะยืดออกมาใส่ทั้งข้าง ใส่ข้างๆนะครับเดี๋ยวจะยืดออก ไม่เอาดีกว่าใส่อย่างนี้นะครับ มันเป็นบ่งามมึงเลยหรอก ของของคนเก่าเพิ่นนะครับ ผมบ่ถอดออก ผมบ่ถอดออกไอ้เพิ่นนะครับ โอ้ยค่าถอดออกผมก็บ่ได้ไปใส่หยังเท่าเหลียว ผมเลยบ่ถอดเดี๋ยวถ้าเพิ่นจะเอาเดี๋ยวเพิ่นสิโทรมาดอก แล้วก็ อ่าพระนะครับพระของเพิ่น อยู่นี่นะครับผมก็ยังไม่ได้แตะนะครับมีแต่ซื้อพวงมาลัยไหว้นะครับผม เป็นของดีของดีเอ่อของดี นะครับ ไม่ได้ไม่ได้แตะไม่ได้เอาออกนะครับ ส่วนของผมก็อยู่ในนี้ครับอยู่ข้างใน ของพ่อแม่ให้มาครับ ต้องเก็บรักษาดีๆตอนเนาะ นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการเดินทางนะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมจวดจวดบ่ได้ครับบัดนี้เออล้อหน้าดังแฮงเวิด นี่ขายหรือเปล่า ล้อหน้ามันมันดังแฮงครับพี่น้อง มันก็เลยจวดบ่ได้ เนี่ยอยู่เกียรสิบเนี่ยเกียรเกียรสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเนี่ยขึ้นไปแปดสิบนี่ดังเลยนะครับ ซ้ำนี่ก็ดังตอนนี้ก็ดังนะครับ รู้สึกว่ามันน่าจะ เดี๋ยวผมจะลอง อ่าเดี๋ยวจะเฮ็ดไปเรื่อยครับพี่น้องนะครับจนกว่ามันจะดีนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งเต็มเลยคันนี้นะครับ รถคันนี้ผมเคยอ่า ผมเคยคิดในใจนะครับแต่ก่อนนะครับผมว่ารถคันนี้คืองามแท้นะครับ ผมผมอยากขับเลยนะครับผมว่า ผมมีอ่าแบบ คืออยากขับแต่นะคันนี้นะอยากอยากอยากขับนะอยากอยากขับคันนี้ นะครับ เบิ่งสีหางเลยพี่น้องไหนเกี่ยววะ นี่ครับขอบคุณ อ่า เท่าแก่นะครับที่ทาให้ <laughs> มันทาสีหางไงพ่อมเป็นไง เออ มันว่าให้ลูกน้องท้าเลยเท่าแก่มันท้าให้เลยนะครับขอบคุณครับผม <laughs> ยังไม่ได้รูด จี พี เอส เลยนะครับเมื่อกี้ก็จอดกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ จอดกินข้าวเที่ยงครับผม ที่จริงก็ซื้อไว้อยู่หรอก ไข่ ไข่สองหน่วยครับข้าวเหนียวสิบบาท มันก็จะออกร้อนๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีฟิล์มเลยครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีฟิล์มเดี๋ยวผม จะค่อยๆทำไปทีละอย่างนะครับเดี๋ยวมันก็คงจะสวยแหละมั้ง บังฝุ่นอีกบางบังฝุ่นก็ต้องได้จัดใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน มันมองงามแม่พี่น้องจากผมนี่วางเลยไม่รู้ว่าเฮียแกจะว่าด้วยไหม นะครับ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าอันใดว่างามจัดเลยว่าจันดิ <laughs> เดี๋ยวผมจะ ผมมีเอาให้งามเลยครับบอกตรงเออจะจัดให้สวยเลยครับ เจ้าให้แบบว่ามีแต่คนโอ้อยากขับคันนี้เด้วะเนี่ยอยู่ได้วางที่เลยเบิ่งรถ ตอนนี้หัวเก๋งก็หายแล้วนะครับไฟหม้อแบตก็หายแล้วได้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 สองอย่างแล้ว นะครับ เบาะเดี๋ยวไปขีดไหมนะครับมันก็เก็บอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับ หมอน้ำกับว่าได้ได้ไหมนะครับหมอน้ำหมอพักน้ำตอนนี้เขาก็ ประคองไปก่อนนะครับ คือยกหัวดูก็จะเห็นอ่าว่ามี อ่าสาย สายไอ้เอียงก็ สายที่ต่อฝาบนฝาหม้อน้ำฝาบนนะครับ มันมันกาวมันเบิดนะครับผมว่าผมจะถอดอยู่ถอดแล้วเอากาวดำทา แต่ว่า กันทาแล้ว มันบ่ได้ไปไงที่ล่ะสัวกาวดำสีแห้งเนาะ ก็เลยบ่ถอด เดี๋ยวรอวันไหนไปจอดตกค้างนี่เดี๋ยวทา ทาตอนกลางคืนทาทาตอน หัวค่ำตอนเช้าน่าจะแห้งพอดีแหละผมว่า เดี๋ยวยังค่อยทาครับค่อยๆเฮ็ดไปทีละอย่างครับพี่น้อง หน้ารถหน้าลาก็เก็บแล้วนะครับซักผ้าด้วยวันนี้นะครับซักผ้า มีตากตากผ้าข้างหลังครับพี่น้อง ยังยังหน้ารถยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับ หน้ารถ แต่ผมว่ามันก็แปลนดีอยู่ ตัวนี้ก็ผ้าม่านม่านม่านคางกับของ ของอยู่กับรถนี่แหละครับก็มีผ้าม่านแล้วก็มูลี่แล้วก็ของดีนะครับที่ที่อยู่กับรถ แล้วก็กล่องข้าวกล่องกล่องข้าวเถาแก่ครับ เขาไว้แล้วครับ <laughs> กินไว้แล้วครับ นี่ครับผม อ๋อ เนี่ยป้องเนี่ยเห็นว่าอ่า หัวเก๋งนะครับหัวเก๋งหายเศร้าเศร้าดังแล้วบัดนี้ รู้สึกว่าจะมีเสียง เสียงลมเข้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเข้าป้องไหนวะ เออได้ยินเสียงแล้วก็ได้ยินเสียงเบาะแบบชัดเจนเลยบัด นะครับ เดี๋ยวเอาเอาโซ่แนกขีดเอาโซ่แนกเดี๋ยวผมเอาน้ำมันเครื่องหยอด เนาะ ให้มันนิ่มๆนะครับ คือจอดเห็ดเลยว่ะ เดี๋ยวไปจอดเห็ดอยู่พุ่นละเดี๋ยววันนี้บ่ทันเขาเจ้าเพิ่นเขาไปหมดแล้วครับเหลือหลาคนเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวบักหลาผู้เดียวอีกแล้วขาประจำครับ อยู่ใส่คือเขา <laughs> ขาประจำ <laughs> สวยก็มูตลอด <laughs> นะครับผม ก็กลับมาแบบ มาโลดแล่นบนท้องถนนแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม สำหรับผู้ใดที่อ่าโอ้ผมยังไม่ทันได้รีวิว รถนะครับ ยังไม่ได้รีวิวเลยยังยังอ่าพวกนี้ต้องเดี๋ยวผมจะไปติดฟิล์มไหมเดี๋ยวพวกนี้จะมีให้เขาเจ้าคัดออกมันเป็นคราบเก่าครับ ไม่ตัวนี้ไม่น่าจะมีฟิล์มนะครับเนี่ย ไม่น่าจะมีฟิล์ม แลนเท่านี้แหละครับพี่น้องนะครับมันจะ ยันความเร็วนะครับผมกับ ไม่อยากเสียเงินเนาะ <laughs> นี่ครับผม เขาก็เริ่มเขียวแล้วครับพี่น้องให้ดูบรรยากาศนะครับในการล่อง นี่ครับ เห็นไหมจอ แอล อี ดี อย่างดีนะครับนี่เห็นไหนอะไรวะ แต่ว่าใส่บ่ได้ <laughs> เดี๋ยวตัวนี้ก็จะซื้อใส่ใหม่ให้มันเป็นเอ่อ อย่างที่มันเล่น YouTube ได้ว่ำนะครับให้มันเป็น จี พี เอส ในการเดินทางด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะซื้อใส่ใหม่เหมือนกัน พอดีแหละให้ อี คิว ได้เบิ่ง YouTube ตัวนี้เลย เดี๋ยวน้อง อี คิว มาด้วย แต่ว่าได้มาไงว่าบุบอกว่าถือคือกัน ตอนนี้โรงเรียนก็ปิดแล้วแหละ ปิดแต่ว่าเพิ่นนั่นให้เด็กน้อยกักตัวนะครับ เพราะว่า โรงเรียนปิด อันโรคอันนี้แหละเพราะว่าโควิดนี่แหละ นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบนถนนสี่เลนแล้วกัน นะครับ ก็โอ้ยดู ดันมาฐานแล้ววะ ฝีมือแล้ววะ ไหลจู้วาดเลย นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ